ที่เกาหลีเบสบอลถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างสูง และมีมูลค่าทางธุรกิจที่สูงมาก สามารถสร้างรายได้หลายร้อยล้านบาทในแต่ละปี ในปี สองพันแปด ทีมเบสบอลชาติเกาหลีสามารถคว้าเหรียญทองในโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งได้สำเร็จ และได้กระตุ้นให้เกิดกระแสเบสบอลในประเทศ ส่งผลให้เยาวชนจำนวนมากหันมาเล่นเบสบอลกันอย่างมากมาย อย่างไรก็ตาม ในปีเดียวกันนั้นก็เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่ออดีตนักเบสบอลชื่อดัง ซึ่งเคยเป็นดาวเด่นในวงการกีฬาได้ก่อคดีฆาตกรรมขึ้น ซึ่งสร้างความตกตะลึงและกระทบกระเทือนสังคมเกาหลีเป็นอย่างมาก อีโฮซินเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่จังหวัดเจลาใต้ของเกาหลี เขาเติบโตในครอบครัวที่มีฐานะดี โดยมีพี่น้องที่ทำอาชีพที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน เช่นแพทย์และทนายความส่วนอีโฮซิน เองแสดงออกถึงพรสวรรค์ทางด้านกีฬา ตั้งแต่เรียนชั้นประถมปีสี่ โดยการที่เกาหลีเพิ่งตั้งลีกเบสบอลอาชีพในขณะนั้น ทำให้กีฬาชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในคำแนะนำของครูพลศึกษาอีโฮซิน จึงเริ่มต้นเส้นทางการเล่นเบสบอลของเขา เวลาผ่านไป เขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงด้านเบสบอล โรงเรียนกวางจูอีตง ซึ่งที่นี่เขาเปรียบเสมือนดาวเด่นที่สดใสในวงการเบสบอล สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้มากมาย ต่อมาเขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยยอนซี และเข้าร่วมทีมเบสบอลของมหาวิทยาลัยจากฝีมือที่โดดเด่น เขากลายเป็นนักเบสบอลที่สำคัญของทีม และได้รับความสนใจจากหลายทีมอาชีพในปี หนึ่งเก้าเก้าสิบ อีโอซินได้เป็นนักเบสบอลอาชีพที่แท้จริง โดยได้รับการเลือกจากทีมฮาไทโฮ ทีมโปรดจากบ้านเกิดของเขาในฐานะนักเบสบอลอันดับสองของประเทศ และในปีแรกที่เข้าร่วมทีมอีโอซินก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมในการเล่นเบสบอล เขาเป็นนักกีฬาที่มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่ง และสามารถทำผลงานได้ดีเกินกว่าที่คาดคิดในนักเบสบอล หน้าใหม่ ในช่วงเวลาต่อมา ลีฮาวซินเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นผู้เล่นหลักที่สามารถเป็นตัวแทนของทีมแทฮู เขานำทีมคว้าแชมป์ได้ถึง สี่ ครั้ง และโดยทักษะอันยอดเยี่ยม เขายังได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติ และเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติหลายครั้ง จนกลายเป็นนักกีฬาดังที่ทุกคนรู้จักทั่วประเทศ นอกจากนี้ ลีฮาวซินยังเคยดำรงตำแหน่งประธานสมาคมนักกีฬา และได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมอาชีพในวงการเบสบอลเกาหลี ถึงแม้เส้นทางอาชีพของเขาจะรุ่งเรือง แต่ในปี สองพันเจ็ด ลีฮาวซินตัดสินใจหยุดอาชีพนักเบสบอลของตนเอง โดยหันมาลงทุนในธุรกิจอื่น เขาเริ่มต้นด้วยการเปิดห้องจัดงานแต่งงาน Hao Sin Wedding Hall ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในเวลาเพียงปีเดียว รายได้เกือบ แปดสิบ ล้านวอน และดึงดูดนักกีฬาและดารามากมายมาใช้บริการ เขาเปิดสาขาเพิ่มเติม และธุรกิจก็ขยายตัวได้ดี อย่างไรก็ตาม ลีฮาวซินยังไม่หยุดแค่นั้นในปีฮองจินฮาน เขาตัดสินใจลงทุนในธุรกิจสนามม้าในโรม เขาลงทุนเต็มที่ และระดมทุนจากเพื่อนและครอบครัว จนสามารถรวบรวมเงินได้หนึ่งปลายล้านวอน นอกจากนี้ เขายังได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลเพื่อเริ่มต้นโครงการ แต่เมื่อข่าวการเปิดสนามม้าแพร่กระจายออกไป ประชาชนในพื้นที่ได้ต่อต้านอย่างรุนแรง และในที่สุดรัฐบาลต้องยกเลิกใบอนุญาตนี้ ธุรกิจที่เขาหวังไว้อย่างยิ่งกลับกลายเป็นฝันร้าย พร้อมทั้งเป็นหนี้สูงถึงแปดล้านวอน ซึ่งทำให้เขาล้มละลาย หลังจากนี้เขายังต้องรับภาระหนี้สินจากการยืมเงินกู้ดอกเบี้ยสูงจนยอดหนี้รวมสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านวอน การวิบัติไม่หยุดเพียงเท่านั้น ในเดือนธันวาคมสองพันห้าลีฮาวซินถูกจับแต่ข้อหาฉ้อโกงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และถูกคุมขังเป็นเวลาสองเดือนในช่วงนี้ ครอบครัวของเขาก็ประสบวิกฤต ภายในภรรยาของเขาตัดสินใจหย่าร้าง และพาลูกไปด้วยครอบครัวที่เคยสมบูรณ์ก็พังทลายลง ลีฮาวซินกล่าวในการสัมภาษณ์ว่า เพราะผมเป็นนักกีฬาไม่เข้าใจเรื่องในสังคม ผมเชื่อคนอื่นง่ายไปจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ หลังจากออกจากคุก เขาก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงโซลและตัดขาดจากวงการเบสบอล ในระหว่างที่อาศัยอยู่ที่โซล เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคิมยอนซุก ซึ่งเป็นเจ้าของร้านซาชิม และมีสามีที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าก่อนที่จะเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นคิมยอนซุกเริ่มแนะนำลีฮาวซินให้คนรอบข้างรู้จักในคำบรรยายของเธอ คนรอบข้างต่างคิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนลึกซึ้งมาก จนหลายคนเชื่อว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวแต่งงานใหม่กันอยู่ จนกระทั่งคืนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ออลทนแพดเกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้น ขณะนั้นคิมยอนซุกเหมือนปกติ หลังเลิกงานจากร้านปลาดิบ เธอบอกกับพนักงานในร้านว่าจะไปเที่ยว และอาจจะหายไปหลายวัน และขอให้พวกเขาช่วยดูแลร้านแทน แต่สิ่งที่แปลกคือเวลาผ่านไปทั้งอาทิตย์ คิมยอนซุกก็ยังไม่กลับมา และเธอก็หายตัวไปจากการติดต่อกับทุกคน นอกจากนี้ ลูกสาวคนเดียวของเธอก็เหมือนหายตัวไปจากโลกใบนี้ ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ทั้งครอบครัวเหมือนหายไปในอากาศทำให้คนรอบข้างรู้สึกบริษัทพี่ชายของคิมยอนซุกรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ จึงรีบไปที่สถานีตำรวจ และเข้าไปที่บ้านของคิมยอนซุกพร้อมกับตำรวจ หลังจากเปิดประตูเข้าไปบ้าน เขาพบว่าไม่มีร่องรอยของบุกเข้าไปบ้าน หรือการค้นหาของใครทุกอย่างในบ้าน ดูเหมือนจะสะอาดและเรียบร้อย เหมือนกำลังรอคิมยอนซุกกลับมา แต่เวลาผ่านไปจนถึงเดือนมีนาคม โรงเรียนเริ่มเปิดเรียนแล้ว แต่คิมยอนซุกและลูกสาวสามคนยังคงหายตัวไป เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ทำให้ตำรวจเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่คดีคนหายธรรมดา พวกเขาจึงโอนคดีให้กับทีมสืบสวนพิเศษ เพื่อทำการสอบสวน ตำรวจพบว่าก่อนที่คิมยอนซุกหายตัวไป เธอได้ไปที่ธนาคารในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ และถอนเงินทั้งหมดจากบัญชีธนาคารของเธอจำนวนเงินที่ถอนออกมาถึงมากที่สิบล้านวอน หลังจากนั้นเธอได้ไปฝากเงินนี้ในอีกห้าธนาคารต่างๆ โดยแบ่งเป็นหลายส่วน ต่อมาคิมยอนซุกได้กลับบ้านในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านอีกครั้ง เธอได้ถอนเงินจากธนาคารอีกครั้งทั้งหมด แล้วกลับมาที่บ้านอีกครั้ง คิมยอนซุกทำไมถึงต้องถอนเงินจำนวนมาก ในวิธีที่ซับซ้อนแบบนี้ มันเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอและลูกสาวหรือไม่ จากการดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในอพาร์ตเมนต์ พบว่าลูกสาวคนเล็กของคิมยอนซุกจองแฮยาอยู่ที่บ้าน ขณะที่ลูกสาวคนที่สองจองคิมยากลับมาจากการเรียนพิเศษในช่วงบ่าย แต่ลูกสาวคนโตจองซานยากำลังฝึกซ้อมละครเพลงที่โรงเรียนและไม่ได้กลับบ้าน แต่ตอนนี้ลูกสาวคนโตก็หายไปแล้วเช่นกัน ในระหว่างการสืบสวน ตำรวจพบสิ่งแปลกประหลาดในภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมหนึ่งของลิฟต์ในชั้นหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเนนชายคนหนึ่ง สวมหมวกและลากกระเป๋า เดินทางขนาดใหญ่เดินออกจากอพาร์ตเมนต์ แต่ชายคนนี้เดินกลับไปกลับมาห้าครั้ง ย้ายกระเป๋าเดินทางใหญ่สามใบผ้าห่มหนึ่งคู่ และกระเป๋าเล็กหลายใบ ออกไปจากการเห็นภาพเหล่านี้ ตำรวจเริ่มคาดเดาว่าคิมยอนซุกและลูกสาวอาจประสบเหตุร้าย และชายคนนี้อาจเกี่ยวข้องอย่างมาก จึงเริ่มสอบสวนคนรอบข้างของคิมยอนซุก และได้รู้ว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับลีฮาวซิน ถึงแม้ว่าในคดีนี้จะมีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกสาวคนโตจองซานยา แต่จากคำให้การของเพื่อนของเธอ ตำรวจได้รับข้อมูลสำคัญว่า เธอกับจองซานยาได้นั่งรถบัสกลับบ้านพร้อมกัน หลังจากนั้นจองซันยาได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน ซึ่งเพื่อนของเธออธิบายว่าเสียงของจองซันยาดูแปลกแต่ และไม่เป็นธรรมชาติ หลังจากวางโทรศัพท์ จองซันยาบอกเพื่อนว่า แม่ของเธอกำลังคบกับชายคนหนึ่ง และครอบครัวจะไปเยี่ยมบ้านเกิดของเขาในวันถัดไป หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบบันทึกการโทรของจองซันยา พบว่าเธอมีการโทรหามารดาของเธอในเวลา ยี่สิบสามนของวันนั้น และหลังจากนั้นเมื่อเธอลงจากรถบัสประมาณเวลาสเต็ปสองหนึ่ง ก็โทรหามารดาอีกครั้ง ก่อนที่โทรศัพท์ของเธอจะปิดและหายสัญญาณไป โทรศัพท์ของจองซันยาได้รับการติดต่อประมาณสองชั่วโมง หลังจากที่ใช้ในกล้องวงจรปิดออกจากอพาร์ตเมนต์ จากการฟังเสียงโทรศัพท์และเวลาการโทร ตำรวจคาดว่าอาจเป็นลีฮาวซิน แฟนของแม่เธอที่ติดต่อเธอ ถึงแม้ว่าตำรวจจะยังไม่พบหลักฐานใดดี ที่สามารถยืนยันการกระทำผิดของลีฮาวซิน พวกเขาก็ยังคงติดตามเขาอย่างใกล้ชิด เมื่อการสืบสวนมาถึงจุดที่ค่อนข้างมืดมน เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนปาฏิหาริย์เมื่อโทรศัพท์ของจองซันยาที่ปิดอยู่ ก็เริ่มส่งสัญญาณซัมมิงทำให้ตำรวจต้องตรวจสอบที่มาของสัญญาณ และพบว่าตำแหน่งของมันอยู่ที่เมืองในเฮซุน จังหวัดชอลานัมโด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลีฮาวซิน ตำรวจได้เชื่อมโยงข้อมูลนี้กับการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณสถานีเก็บแคบค่าผ่านทางบนทางหลวงของเฮซุน และพบว่าในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ลีฮาวซินขับรถสีขาวเข้าไปที่เฮซุน และออกจากที่นั่นในช่วงเที่ยงวัน ถามว่าในช่วงเวลาแปดชั่วโมงที่เขาอยู่ที่เฮซุน ลีฮาวซินทำอะไร ขณะนี้ตำรวจได้รับข้อมูลสำคัญว่าสุสานของพ่อของลีฮาวซินอยู่ที่เฮซุน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีขนาดกว้างและสะดวกในการฝังศพ จากข้อมูลเหล่านี้ ตำรวจคาดการณ์มีความเป็นไปได้สูงที่ศพของคิมยอนซุกและเศลูกสาวทั้งสี่จะถูกฝังในสุสานสาธารณะแห่งนี้ ตำรวจจึงรีบเดินทางไปที่เกิดเหตุและเริ่มการค้นหาครั้งใหญ่ที่สุสานนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่ของสุสานกว้างขวางมาก ตำรวจจึงต้องทำการขุดโดยใช้แรงงานคนไปพร้อมน้ำกับการติดตามความเคลื่อนไหวของลีฮาวซินจนกระทั่งวันที่ เจ็ด มีนาคม ศาลได้อนุมัติคำสั่งห้ามลีฮาวซินออกนอกประเทศ แต่แม้จะมีคำสั่งห้ามนี้ การสืบสวนก็ยังไม่คืบหน้าอย่างจริงจัง การสอบสวนยังคงดำเนินการในความลับต่อไปในวันที่ แปด มีนาคม ตำรวจได้รับโทรศัพท์แจ้งเบาะแสจากผู้แจ้งข่าว ซึ่งบอกว่าเขาเห็นลีฮาวซินกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่สนามแข่งม้าในเมืองยีซาน หลังจากได้รับข้อมูลนี้ ตำรวจจึงส่งทีมไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยตำรวจคิดว่าไม่ว่าจะพบศพของคิมยอนซุกและลูกสาวทั้งสี่ก่อนหรือสามารถจับกุมลีฮาวซินได้ก่อน ถ้าทั้งสองอย่างใดสำเร็จ คดีนี้ก็จะได้คลี่คลาย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือ ในวันที่ สี่ มีนาคม เวลาประมาณ สิบห้า นงแพท ตำรวจพบศพของลีฮาวซินที่กลางแม่น้ำฮันห่างจากสะพานปัมพูประมาณ สี่เมตร ตอนแรกยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวเขาจริงๆ แต่หลังจากการพิสูจน์ลายนิ้วมือก็ยืนยันว่าเป็นลีฮาวซินจริงๆ จากการชันสูตรศพพบว่าเขาตายจากการจมน้ำและไม่มีบาดแผลภายนอก ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าลีฮาวซินอาจจะกลัวถูกจับกุมเลย กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายของลีฮาวซินหนึ่ง ในทางที่พิสูจน์ว่าเขามีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับการฆ่าคิมยอนซุกและลูกสาวทั้งสี่ แต่ในทางกลับกันการที่เขาตายไป ก็ทำให้ตำรวจตามหาศพของคิมยอนซุกและลูกสาวทั้งสี่ยากยิ่งขึ้นจริงๆ แล้วจะต้องขุดสุสานทั้งแห่งนี้กันหรือไม่ ประมาณแปดชั่วโมง หลังจากข่าวการฆ่าตัวตายของลีฮาวซินแพร่สะพัดไป เวลาประมาณ อีสี่สามนั้น มีคนงานก่อสร้างมาที่สถานีตำรวจในเกฮุนจุน เขาบอกว่ารู้ว่าศพของคิมยอนซุกและลูกสาวทั้งสี่อยู่ที่ไหน จากการเล่าเรื่องของเขาในตอนเช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ มีชายคนหนึ่งตัวสูงใส่หมวกเดินเข้ามาหาพวกเขา และขอให้ขุดหลุมขนาดใหญ่ในสุสานสาธารณะ โดยบอกว่าเป็นหลุมที่จะตั้งอนุสรณ์สำหรับการวางป้ายหลุมฝังศพ เมื่อเขาเห็นข่าวเกี่ยวกับลีฮาวซิน เขาจึงนึกได้ว่าชายคนนั้นอาจจะเป็นลีฮาวซินจากการจำได้ เขาบอกว่าในตอนนั้นลีฮาวซินมาหาพวกเขาที่ข้างถนน บอกว่าต้องการขุดหลุมข้างสุสานพ่อแม่ของเขา เพื่อวางป้ายอนุสรณ์ของโบสต์ และเขารู้สึกแปลกใจตรงที่ลีฮาวซินบอกว่าไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วย โดยเฉพาะเพลาที่ต้องไปซื้อที่ข้างถนน และยังกล่าวว่าอาในรถมีสัมภาระเยอะจนไม่สามารถให้คนอื่นนั่งได้ ขณะเดียวกันเขาก็ระมัดระวังไม่ให้คนงานเข้าใกล้รถ คนงานตามคำขอของลีฮาวซินใช้เวลาสองชั่วโมง ขุดหลุมขนาดยาวเอ็ดเมตร กว้างสองเมตร และลึกสิบห้าเมตร หลังจากขุดเสร็จลีฮาวซินได้จ่ายเงินให้คนงานมากกว่าค่าจ้างปกติ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ ตำรวจจึงรีบไปที่สถานที่ตามที่คนงานบอกมา และเริ่มขุดที่หลุมนั้น และพบกระเป๋าสีดำที่เห็นในกล้องวงจรปิด ซึ่งมีศพอยู่ในถุงพลาสติกหนาว และศพเหล่านั้นก็คือคิมยอนซุกและลูกสาวทั้งสี่ที่หายไป สิ่งที่น่าขนลุกคือในกองศพเหล่านั้นมีหินหนัก แปดสิบ กิโลกรัมทับอยู่ ถ้าไม่มีการแจ้งข่าวจากคนงานอาจจะไม่มีใครค้นพบศพเหล่านี้ จากการชันสูตรศพพบว่าเมื่อคิมยอนซุกและลูกสาวคนที่สองและสามเสียชีวิต พวกเขาใส่เสื้อผ้าทั่วไป และสาเหตุการตายของพวกเขาคือการขาดอากาศหายใจ ส่วนลูกสาวคนโต จองซันยาใส่เสื้อผ้าสำหรับออกไปข้างนอก และมีรอยฟกช้ำจากการถูกทุบด้วยของหนัก และเสื้อผ้าของเธอยังมีคราบยาจากผลการชันสูตรศพตำรวจคาดว่าลีฮาวซินอาจจะฆ่าคิมยอนซุกและลูกสาวคนที่สองและสามในบ้านของคิมยอนซุกก่อน หลังจากนั้นเขาก็หลอกลวงจองซานยาให้มาพบที่กลางแจ้งแล้วฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม การสอบสวนเพิ่มเติมพบว่าลีฮาวซินไม่ได้มีคิมยอนซุกเป็นคนรักคนเดียว เขารู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชอยซอฮีที่อยู่ในยีซานตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีอองทองลิงเจ็ดและเริ่มอยู่ด้วยกันในเดเดือนธันวาคมนั้นหมายความว่าลีฮาวซินมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกัน และคิมยอนซุกก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย นอกจากนี้ เงินโนเทสิบล้านวอนที่คิมยอนซุกถอนออกมาในวันเสียชีวิต ก็ถูกลีฮาวซินนำไปครอบครอง หลังจากฝังศพแล้ว ลีฮาวซินขับรถไปที่กวางจู และพบกับเพื่อนชื่อลี ซึ่งเขามอบเงินสด ห้าสิบ ล้านวอนให้เขา เพื่อให้ส่งไปยังพี่ชายของเขา หลังจากนั้นในเวลา ยี่สิบ นอน ของวันที่ ยี่สิบ เขาถูกถ่ายภาพในลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ของคิมยอนซุก ซึ่งเขาขับรถสีขาวของคิมยอนซุกกลับมาจอดที่ลานจอดรถ แล้วก็เดินออกไป จนกระทั่งวันที่แปดมีนาคม ข่าวการฆาตกรรมของลีฮาวซินถูกเผยแพร่ใน เอส บี เอส ที วี สื่อเกาหลี รายงานข่าวนี้อาจทำให้ลีฮาวซินเห็นและรู้ว่าเขาจะถูกจับกุม เขาจึงไปพบกับเพื่อนชื่อลีและมอบเงินสด ห้าสิบ ล้านวอน พร้อมจดหมายให้เขาส่งเงิน สี่สิบ ล้านวอนให้กับชอยซอฮี ส่วนที่เหลือ สิบ ล้านวอน เขาเก็บไว้เองใน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงก่อนตาย เขาใช้เวลาร่วมกับชอยซอฮี และในคืนวันที่เก้ามีนาคม พวกเขานั่งดื่มและพูดคุยจนถึงเช้า เมื่อพาเธอไปขึ้นแท็กซี่แล้ว ลีฮาวซินกระโดดลงแม่น้ำฆ่าตัวตายที่สะพานเซงซู ต่อมาทีมข่าวจาก เอส บี เอส ได้รับข้อมูลนี้ และเตรียมทำการรายงานข่าวตามช่องทางต่างๆ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องนี้ พวกเขายังได้ติดต่อสถานีโทรทัศน์ เพื่อขอให้พวกเขาชะลอการออกข่าวออกไป เพราะลีฮาวซินเป็นนักกีฬาอันโด่งดังที่รู้จักกันทั่วประเทศ หากมีการเปิดเผยการสืบสวน และการออกหมายจับสถานการณ์ในเกาหลี ที่มีพื้นที่จำกัดจะทำให้เขาหาที่หลบซ่อนยาก และอาจทำให้เขาตัดสินใจทำบางอย่างที่สุดโต่งหรือหลบหนีออกนอกประเทศอย่างไรก็ตาม เอส บี เอส ปฏิเสธคำขอดังกล่าว และออกข่าวพิเศษนั้น ไปการที่ตำรวจจับกุมเขาได้เร็วกว่า หรือสถานีโทรทัศน์ออกข่าวเช้ากว่านี้ อาจจะสามารถจับกุมลีฮาวซิน ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ แม้ว่าคดีจะดูเหมือนว่าจะคลี่คลาย แต่ก็ยังมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ประการแรก ทำไมลีฮาวซินถึงฆ่าครอบครัวนี้อย่างโหดเหี้ยม แรงจูงใจในการฆาตกรรมจริงๆ คือความโลภเพื่อเงินแมวเชสิบล้านวอนที่จินยานถอนมาหรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่ลีฮาวซินเป็นผู้สั่งให้จินยานถอนเงินจำนวนมากขนาดนี้ จากคำบอกเล่าของคนรู้จักของลีฮาวซิน แม้ว่าเขาจะมีหนี้สินจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่ต้องฆ่าคนเพียงเพื่อเงิน เขามีหนี้สินหลายร้อยล้านวอนมาเจ็ดสิบล้านวอน ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาทางการเงินที่ร้ายแรงของเขาได้ ประการที่สอง ลีฮาวซินทำการฆาตกรรมนี้เพียงลำพังจริงๆหรือ หินหนักแปดสิบกิโลกรัมที่วางทับร่างของเหยื่อ เป็นสิ่งที่ยากที่จะยกโดยคนเดียว แม้แต่ชายที่แข็งแรงอย่างนักกีฬาเบสบอล ก็ไม่สามารถยกมันได้คนเดียว และหลังจากที่คนงานออกไปลีฮาวซิน ถูกจับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บเงินทางหลวง จุดที่เขาอยู่ห่างจากด่านเก็บเงินประมาณครึ่งชั่วโมง และเขาทำการฝังศพและกลบหลุมภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีได้อย่างไร นอกจากนี้ยังมีคนตั้งคำถามเกี่ยวกับภาพของชายคนหนึ่งที่เห็นในที่จอดของอพาร์ตเมนต์ของจินยานในวันที่สิบ จากภาพที่เห็นรูปร่างและการเดินของชายคนนั้นแตกต่างจากลีฮาวซิน อาจเป็นไปได้ว่าเขาคือผู้สมรู้ร่วมคิด ถ้าเป็นเช่นนั้น เขาคือใคร เขารู้แรงจูงใจที่แท้จริงในการฆาตกรรมนี้หรือไม่ หรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นที่ลงมือฆ่าจริงๆ ประการที่สาม ในปี สองพันห้า ลีฮาวซินเคยมีกรณีคนหายคล้ายกัน ผู้ร่วมธุรกิจของเขาชื่อโจหายตัวไป หลังจากบอกว่าจะไปพบกับลีฮาวซิน และไม่เคยกลับมาอีกเลย ตอนนั้นเขามีหนี้สินกับลีฮาวซิน ลีฮาวซินอาจจะลงมือกับเขาเหมือนกัน อาจเป็นไปได้ว่าเขาสามารถจัดการกับการฝังศพได้อย่างรวดเร็ว เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำเช่นนี้ ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตาย ลีฮาวซินได้เขียนจดหมายลาไว้หลายฉบับ ในจดหมายที่เขียนถึงพี่ชายเขาแสดงความเสียใจอย่างมากต่อแม่พี่ชายภรรยา และลูกขอให้พี่ชายดูแลลูกชายของเขา ในจดหมายที่เขียนถึงเพื่อนฝูง เขากล่าวว่าเขาเคยมีชีวิตที่มีความสุขมาก่อน และบอกเป็นนัยถึงการฆ่าตัวตายของเขา แต่ในจดหมายทั้งหมดไม่เคยพูดถึงเหยื่อหรือเหตุผลในการฆาตกรรม เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมอองทอมแพท ได้มีการจัดงานศพของเหยื่อที่ศาลากลางในย่านสามซองของโซลยัต และเพื่อนของเหยื่อมาร่วมงานศพด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง สามสาว ในช่วงอายุที่ดีที่สุดและแม่ของพวกเขาที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพื่อเลี้ยงดูพวกเขากลับเสียชีวิตไป เพราะความผิดพลาดของความสัมพันธ์ในชีวิต ซึ่งเป็นความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นในคืนเดียว เรื่องราวของคดีนี้ปิดฉากลง ท่ามกลางความลึกลับ ที่ยังไม่ได้คลี่คลายทิ้งความช็อก และความเจ็บปวดไว้ เพียงแต่เหมือนหมอกควันที่ปกคลุมจิตใจของผู้คน ทำให้เราต้องตั้งถามถึงด้านมืดของมนุษย์ และความจริงที่ซับซ้อนเบื้องหลังคดีนี้ หวังว่าครั้งหน้าเราจะนำเสนอ เรื่องราวที่ไม่หนักหน่วง และเต็มไปด้วยความสงสัยเช่นนี้